สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านจันเซอร์วิสทุกท่านนะคะ วันนี้โปรตาแตกกันไปเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตโปรตัวยางแล้วก็แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีเยอะค่ะ แต่อยากให้ลูกค้าได้ของในราคาถูกนะคะ ได้ของในราคาถูก ถ้าตัวโปรนะขออนุญาตเป็นตัว ดันลอปนะคะ แม็กพร้อมยาง อีซูซุ ขอบ สิบเจ็ด ชุ่มฉ่ำน้ำฝนมากนะคะ แม็กพร้อมยาง อีซูซุ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นแม็ก อีซูซุ ตัวใหม่นะคะ กับยางดันลอป เป็นยางเบอร์ สองห้าห้า นี่นะคะ สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด ดันลอป และที่สำคัญเป็นปี ยี่สิบสอง ค่ะ ลูกค้าเป็นปี ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าท่านใดใช้ ดีแม็ก อยู่ ตอนนี้ยางขอบ สิบหก เริ่มหายาก เนาะ ยางขอบ สิบหก เริ่มหายาก ยางเดิมของลูกค้าจะเป็น สอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ สิบหก ตอนนี้ของไม่มีเลยนะคะ มีแต่ยางใหม่ ซึ่งเป็นยางโอตานิ ยาง Bridgestone ยางตัวอื่นเนาะ ที่เป็นขอบ สิบหก ลูกค้าสามารถนำชุดขอบ สิบหก นะคะ มาแลกซื้อเป็นขอบ สิบเจ็ด ดีแม็ก ได้หรือท่านใดใส่รถมิซูไททันตัวสูงที่ใช้ยางสอง อ่า สี่ห้า หกห้า สิบเจ็ด ก็เปลี่ยนยางตัวนี้ได้ สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สี นี่ สีอยู่ตุ่มครบนะคะ กับยางดันลอป สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แม็กพร้อมยางนะคะวันนี้จัดโปรราคาเทิร์น นำล้อเก่าล้อเดิมนะคะ ที่เป็น ดีแม็ก ตัวล้อเก่าล้อเดิมมาแลกซื้อ ชุดนี้พร้อมยางดันลอปปี ยี่สิบสอง นะคะ ให้ลูกค้าเพิ่มในราคาเบาๆ ปกติจะเพิ่มอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ไม่ขายค่ะลูกค้า เอาไปเลยราคาโปรนะคะ พร้อมเทิร์นติดตั้งเรียบร้อยนะคะ กึ่งล้อน็อตล้อแผ่นมีเนียมแถมทุกอย่างแม้กระทั่งตั้งศูนย์นะคะจบจบกันเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถ้วน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทได้อะไรบ้าง ได้ชุดนี้เลยค่ะลูกค้า ยกชุดใส่เลยนะคะ ยกชุดใส่เลย เอาล้อเก่ามาแลกซื้อ น็อตล้อแผ่นมีเนียมกึ่งทุกอย่าง ตั้งศูนย์ บริการหลังงานขาย ให้ครบจบเลยนะคะ ยางอย่างเดียวลูกค้าไปซื้อก็หมื่นกว่าบาทแล้ว หมื่นกว่าบาท สองหมื่นเนาะ วันนี้ยกชุดเลยในเมื่อขอบ สิบหก มันหายาก หรือลูกค้าใช้ขอบ สิบเจ็ด เดิมๆอยู่ All New อยากเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนลายนะคะ มาใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ แม็กตัวนี้พร้อมยางดันลอปล้อเก่าท่านนะคะ มาแลกซื้อเพิ่มอยู่ หนึ่งหมื่น หกเอ้ยหนึ่งหมื่นสามพัน บาทถ้วนค่ะถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะคะเฉพาะยางอย่างเดียว นะถ้าเฉพาะยางอย่างเดียวนะคะจัดโปรลดราคาอย่างแรงไปเลยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับยางดันลอปสอง ห้าห้า หกห้าสิบเจ็ดนะคะเฉพาะยางอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะพร้อมติดตั้งให้เลยในราคาโปรโปรตัวนี้น่าจะมี ไม่เกินสิบกว่าชุดนะคะไม่เกินสิบกว่าชุดหมดแล้วหมดเลยนะคะราคานี้เป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้เท่านั้นนะคะถ้าท่านใดใช้ขอบสิบหกอยู่แล้วยางมันหายากนะคะลูกค้ามาแลกซื้อขอบสิบเจ็ดได้เลยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถ้วนและได้ยางปียี่สิบสองด้วยนะคะ อ่ะเข้ามากันได้เลยนะคะจันเซอร์วิสค่ะปักหมุดใน Google และพิมพ์ว่าจันเซอร์วิสนะคะหรือไม่ก็ถามน้องแอดมินเข้ามาก่อนได้ค่ะว่ามีของไหมนะคะเข้ามาได้เลยส่วน Bridgestone Bridgestone นะคะถ้าเป็น Bridgestone นะคะแม็กตัวนี้พร้อมยาง Bridgestone นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนี่เลยสวยๆเลยมาเลือกเอานะคะ โปรโมชั่นล้อเก่าล้อเดิมมาแลกซื้อสำหรับคอสิบเจ็ดนะคะเพิ่มอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทของแถมครบเหมือนกันนะคะแต่ต่างยี่ห้อกันแค่ยาง นะคะเพราะว่า Bridgestone ตัวนี้มาแพงอยู่แล้ว ผ้า Bridgestone จะเพิ่มอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทรวมเทิร์นนะคะ น็อตล้อแผ่นเมียมแถมทุกอย่างครบเหมือนเดิมนะคะสำหรับขอบสิบเจ็ด นะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Revo Revo นะคะเป็นตัว Rocco ตัว Revo Prerunner เนาะแม็กพร้อมยาง Bridgestone ตัวนี้นะคะเป็นยางปียี่สิบเอ็ดแจ้งก่อนเนาะตัวนี้จะอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะแม็กพร้อมยางส่วนคอสิบแปด All New มีอยู่ค่ะลูกค้าแต่ว่าไม่ได้จัดโปรนะคะจะเป็นราคาเดิมเพราะว่า มันมันตอนนี้มันยังไม่ได้ลดราคา เป็น All New ตัวใหม่นะคะ แม็กเขาจะเป็นสีบอลพร้อมยางปียี่สิบสองเหมือนกันนะคะ ยางสวยแบบนี้เลย นะคะสวยแบบนี้เลยนะคะตัวนี้แม็กพร้อมยางเขาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ยังไม่รวมเทิร์น ใส่เทเบเซอร์ได้ค่ะลูกค้าอีซูซุใส่เชฟได้นะคะ มาเลยเดี๋ยวร้านจันเซอร์วิสติดตั้งให้ค่ะ สำหรับตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะคะเป็นตัวใหม่นะคะจะอยู่ที่หนึ่งเอ่อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ยังไม่รวมเทิร์นนะคะแล้วเก่าแล้วเดิมเทิร์นดูหน้างานเลยค่ะสำหรับขอบสิบแปดนะแล้วก็อย่าลืมในโปรโมชั่นนี้ก็ยังมีขอบสิบหกเหลืออยู่ไม่เกินน่าจะไม่เกินห้าชุดนะคะจะเป็น All New ตัวใหม่นะเป็นรถตัวเตี้ย รถตัวเตี้ยนะคะเป็นยางสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบขอบสิบหกยางตัวนี้ใส่ ดีแม็กรุ่นเก่าใส่ มาด้า บี ที ใส่ฟอร์ดใส่โอ้ได้หลายรุ่นเลยนะคะ อ่าถ้าเกิดยกชุดเนี่ยตัวนี้ใส่ตัวนิสสันฟอนเทีย ได้ บิ๊กเอ็ม ได้มาด้าไฟเตอร์ได้นะคะใส่ เอ่อ อีเอ่อส่วนส่วนอีซูเนี่ยก็ใส่ได้อยู่แล้วนะคะแต่เพียงว่ามันจะติดฝาดุมตัวนี้ให้ดันขึ้นมานิดหน่อยนะคะแต่เรามีอะแดปเตอร์นะคะไว้สำรองลูกค้าตัวนี้อย่าลืมค่ะลูกค้าราคาโปรโมชั่นตอนนี้เหลือน้อยแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทยกชุดเลยนะคะวันนี้เรามาจัดโปรในขณะที่ทุกอย่างมันขึ้นนะคะตัวไหนเราลดได้เราลดให้อยู่แล้วติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมบริการนะคะสำหรับล้ออีซูขอบสิบหกนะคะรถตัวเตี้ย พร้อมยางปียี่สิบเอ็ดนะคะเหลือไม่กี่ชุดแล้วค่ะ อ่ะแล้วก็อย่าลืมอ่าล้อรีโวเนาะล้อรีโวเราก็มีโปรโมชั่นอยู่สำหรับยางดันลอป นะคะสำหรับยางดันลอปสวยๆสวยๆมีสีมีตุ่มครบชัดเจนนะคะเป็นยางปียี่สิบเอ็ดปลายปีตัวนี้แม็กพร้อมยางก็จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทสำหรับล้อรีโวตัวเตี้ยนะคะท่านใดใส่กระทะเหล็กอยู่สำหรับรถวีโก้เนาะใส่กระทะเหล็กอยู่ใส่แม็กตัวเก่าอยู่หรือต้องการอัปเกรดอัพรุ่นนะคะมาได้เลยนะคะยังไม่รวม turn นะคะขอล้อเดิม turn ดูหน้างานเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัว จี อาร์ จี อาร์ Sport ก็ยังอยู่นะคะสำหรับปี ยี่สิบสอง ตัวนี้ราคาเขาจะแรงหน่อย นะคะ แล้วก็พาไปดู ตัวแจ๊ส ล้อแจ๊สยังอยู่นะคะ แจ๊สจะเป็นแจ๊สป้ายแดงนะคะปี ยี่สิบเอ็ดนะคะตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์ค่ะติดกู๊ดเยียร์มาสวยมากๆเลยนะคะมีสีมีตุ่มเลยตัวนี้แม็กพร้อมยางจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถ้วนนะคะ หนึ่งหมื่น ถ้วน อ่ะ แล้วก็เป็นซิตี้นะคะซิตี้ตัวนี้ติดยางแม็กซิสมานะคะก็ราคา หนึ่งหมื่น ถ้วนเหมือนกันยังไม่รวม turn นะคะแล้วเก่าแล้วเดิม turn ดูหน้างานได้เลยนะคะ แล้วก็แม็กแต่งเราก็มีให้ลูกค้าเลือกอยู่นะคะ นี่เลย แม็กแต่งพร้อมยางใหม่ แล้วก็เป็นตัวนี้ซิตี้ขอบสิบห้านะคะตัวนี้เราประกอบยางซิตี้ขอบสิบห้าตัวนี้เราประกอบยาง Dunlop ไว้ให้เป็นหนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้านะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้วนนะคะตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับยางปียี่สิบเอ็ดนะคะป้ายแดงๆ Dunlop นะคะแม็กพร้อมยางสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นลายที่หายากมากๆเลยนะคะเราก็มีจัดมาให้ลูกค้าในราคาประหยัด หรือจะเป็นแม็กใหม่ แม็กใหม่ตัวนี้นะคะเป็นแม็กตัวซามูไรแม็กพร้อมยางก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ยังไม่รวม turn ของแถมครบเหมือนเดิมนะคะล้อเก่าล้อเดิม มาแลกซื้อนะคะราคาก็ลดลงไปอีกนะคะหรือจะเป็นเป็นแม็กแต่งนะคะ เราก็ยังมีราคาโปรโมชั่นซึ่งเหลือไม่กี่ชุดแล้วนะคะ ราคาโปรโมชั่นถ้าเป็นตัวนี้อ่ะตัวนี้เพิ่งเข้ามานะคะตัวนี้เพิ่งเข้ามาจะเป็นล้อแนวออฟโรดนะคะขอบสิบหกพร้อมยางฮันคุกปียี่สิบเอ็ดนะคะอยู่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ร้านอยู่ที่หลังมอธรรมศาสตร์รังสิตปทุมธานีค่ะถ้าเข้า Google ก็พิมพ์ว่าจันเซอร์วิสเลยนะคะเราก็ปักหมุดมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ สวยๆเลยค่ะถ้าเป็นแม็กแต่งแม็กซิ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นในตัวราคาโปรถ้าเป็นราคาโปรก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ หยดน้ำนะคะ หยดน้ำพร้อมยางฮันคุกนี่ตัวนี้เลยนะคะหยดน้ำแม็กพร้อมยางจะอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนี่ยังไม่รวม turn นะคะล้อเก่าล้อเดิม turn เนี่ยดูหน้างานเลยราคาลดได้อีกนะคะของแถมก็มีน็อตมีแผ่นอ่า ปลอกกันสั่นมีน็อตมีปลอกกันสั่นให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมพี่ใหญ่เราที่เป็นตัวเอเวอเรสต์นะคะตอนนี้เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดเท่านั้นนะคะสำหรับล้อเอเวอเรสต์ขอบ ยี่สิบนะคะห้าชุดเท่านั้นพร้อมยางกู๊ดเยียร์ป้ายแดงปียี่สิบเอ็ดนะคะจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาท นะคะ สองหมื่นสามพัน บาทเฉพาะยางอย่างเดียวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทคือยางสอง หก ห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะปียี่สิบเอ็ดนะคะ ยางสี่เส้น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็จะมีล้อแจ๊ส ล้อแจ๊สป้ายแดงเนี่ยเป็นล้อแจ๊สที่มากับยาง Bridgestone น่าจะเหลือชุดเดียวแล้วนะคะ เหลือชุดเดียวแล้วปกติก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทก็เอาไป หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับล้อแจ๊สป้ายแดงพร้อมยาง Bridgestone ค่ะมีแค่ชุดเดียวนะคะ แล้วก็มาดู MU-X นะคะ MU-X ตอนนี้ ตอนจะบอกว่าของมีแค่ชุดเดียวทั้งร้านเพราะตอนนี้ของขาด นะคะตอนนี้ของที่ไม่มีเลยก็จะเป็นล้อ Legender ขอบยี่สิบ นะคะแต่ MU-X ขอบยี่สิบเนี่ยเข้ามาแค่ชุดเดียวนะคะและเป็นยางปียี่สิบสองโอ้ใหม่มากๆเลยค่ะนี่สอง หก ห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะคะและเป็นยางปียี่สิบสอง นี่ค่ะเข้ามาเพียงชุดเดียวเท่านั้นนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีสีมีตุ่มครบนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ MU-X ปียี่สิบสองขอบยี่สิบนะคะถ้าลูกค้าท่านใดจะมาโทรมาหาเราก่อนก็ได้เพราะว่าเรามีแค่ชุดเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากดูล้อตัวไหนนะคะทักเข้ามาได้นิสสันนาวาร่านะคะจะมีขอบสิบเจ็ดค่ะเหลือชุดเดียวเหมือนกัน นี่เลยค่ะเป็นขอบสิบเจ็ดป้ายแดงนะคะพร้อมยางปียี่สิบดันลอปนะคะโปรโมชั่นจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับล้อนิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยนะคะ ลูกค้าอยากดูตัวไหนนะคะทักเข้ามาได้นะคะหรือไม่ก็ทัก inbox นะคะถามแอดมินเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็มีสเทลนะคะสเทลตัวนี้จะประกอบยางปียี่สิบสองนะคะมี น่าจะสองชุดนะสองชุดค่ะ แล้วก็ตัวโปรโมชั่นที่เราโปรโมชั่นไปนะคะตอนนี้เหลือแค่ ล้อ MU-X ขอบสิบแปด นะคะล้อ MU-X ขอบสิบแปดยางปียี่สิบเอ็ดนะคะที่เหลือแค่ สองหมื่นสองพัน ทุบาทถ้วนนะคะ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับล้อ MU-X ขอบสิบแปดนะคะพร้อมยาง Bridgestone สวยๆแบบนี้เลยล้อนิสสันที่ใส่รถตู้ได้ ตัวนี้เลยถ้านิสสันที่เป็นรถตู้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ D-Max D-Max ใส่ได้ทุกตัว เข้ามาได้เลยค่ะ D-Max ใส่ได้ทุกตัวเป็นขอบสิบหกนะคะ ค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ทางร้านจันเซอร์วิสด้วยนะคะขอบคุณลูกค้าที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะตัวไหนที่เราไม่มีในร้านหรือว่าลูกค้าไม่เห็นไม่เห็นที่เราไลฟ์สดลูกค้าทักเข้ามาใน inbox ได้นะคะเดี๋ยวเราจัดดูจัดของให้ว่าเรามีของไหมนะ แล้วก็โปรโมชั่นตัวยางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้านะคะก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าเหลือน่าจะไม่เกินสิบยี่สิบชุดละ ก็จะเป็นยางเบอร์ สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้าค่ะสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้าเป็น Bridgestone นะคะป้ายแดงปียี่สิบเอ็ด ปียี่สิบเอ็ดนะคะสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้า Bridgestone ป้ายแดงปียี่สิบเอ็ดสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมติดตั้งจาก แปดพันห้าร้อย บาทตัวนี้โปรโมชั่นเหลือแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับยางสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้าเป็น Bridgestone Duravit นะคะ อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะคะสี่เส้นพร้อมติดตั้งอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท อ่า แล้วก็เป็นมิตซูนะคะสำหรับมิตซูไททันตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ น่ายกชุดนะคะพร้อมยางเนี่ยจะอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย พร้อมของแถมครบเลยท่านใดชอบตัวนี้ใส่โตโยต้าได้นะคะ ใส่โตโยต้าได้ใส่ไมตี้ได้นะคะ ติดนิดหน่อยค่ะให้ลองแผ่นมีเนียม อินโนวาถ้าเป็นอินโนวาจะเป็นห้ารูร้อยสิบสี่นะคะ ใส่ได้หมดเลยเมื่อโตโยต้า อ่ะตัวนี้จะเป็นคอสิบหกที่เป็นหาห้ารูร้อยสิบสี่ใส่ได้หมดเลยตัวนี้ก็ใส่ได้ค่ะ แล้วก็นะคะตัวนี้จะเป็นแคมรี่ซึ่งหายากมากๆนานๆจะมาทีค่ะแคมรี่ขอบสิบเจ็ดนะคะตัวนี้พร้อมยาง Bridgestone ป้ายแดงเลย บี ยี่สิบเอ็ด ค่ะตัวนี้สี่เส้นนะคะจะอยู่ที่ ยกชุดใส่เลยเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะคะมีชุดเดียวทั้งร้านนะคะถ้าได้สนใจทั้ง inbox ทั้งน้องแอดมินมาได้ค่ะเดี๋ยวว่าจะเป็นตัวนี้เป็นล้อ Civic Civic นะคะพร้อมยาง Dunlop ป้ายแดงสองหนึ่งห้า ห้าห้าขอบสิบหกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะยังไม่รวมเทิร์น ตัวนี้เป็นตัว City City Hatchback นะคะขอบสิบหกนะคะพร้อมยางโยโกฮาม่าสองไอหนึ่งแปดห้า ห้าห้าขอบสิบหกนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะล้อชุดนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ หรือชอบชุดไหนนะคะลูกค้าทักเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวดูภาพโดยรวม ทั้งล้อแต่งล้อซิ่งล้อเดิมติดรถนะคะเราก็ทยอยเข้ากันมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีตัวพิเศษอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะ เป็นล้อ Honda ตัวนี้สามารถใส่ เอช อาร์ วี ได้นะคะเพราะว่ายางเขาเนี่ยเป็นยางสองหนึ่งห้าหกสิบขอบสิบเจ็ดค่ะ ตอนนี้ที่จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองหมื่นนะคะพร้อมยาง Bridgestone Bridgestone ด้วยนะคะ ยางสวยมากๆเลย หรือท่านใดใส่ ยางเบอร์นี้อยู่นะคะเป็นยางสองหนึ่งห้าหกสิบ ขอบสิบ เจ็ด สองหนึ่งห้าหกสิบขอบสิบเจ็ดนะคะยางเปล่าอย่างเดียวนะเราขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ อ่ายางสวยๆแบบนี้เลยแล้วเป็นยางปียี่สิบสองด้วยค่ะ หรือจะเป็น Honda Civic นะคะ ซึ่งเป็นลายเอ่อลายเดิม ลายเดิมของเขาเนี่ยมาพร้อมยาง เอ่อพร้อมยางโยโกฮาม่าตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะคะ สองหมื่นหกพัน แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้เป็นลายใหม่นะคะ เป็นลายใหม่จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ต่างกันพันเดียว แต่ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่าค่ะ มาเลยค่ะ เข้ามาเลือกชมได้เลยที่ร้านจันเซอร์วิสนะคะ ขอลูกค้าถาม สองหกห้า ยางป้ายแดง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ Bridgestone ป้ายแดงนะคะ พร้อมติดตั้งเลยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท และได้ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เฉพาะยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่และเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมติดตั้งให้นะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอะไรตัวใหม่เข้ามานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ วันนี้ จากการเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ เลิกงานแล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ